เนี่ยจะเป็นแบรนด์กางเกงที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดในวงการเสื้อผ้าแบบแต่งตัวแนวคลาสสิก menswear นะครับ นี่คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า Echizenya ครับผม เดี๋ยววันนี้พามารู้จัก Echizenya แบบคร่าวๆ เพราะว่าช่วงสิ้นอาทิตย์นี้ครับจะมีงาน Trunk Show ของ Echizenya นะครับจากประเทศญี่ปุ่นเลย วันนี้เลยอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกันสักเล็กน้อยครับก่อนจะมาตัดสินใจเลือกตัดกันครับไปดูนะ ก่อนเลยครับสำหรับแบรนด์ Echizenya ครับถือเป็นแบรนด์ที่ส่งออกอย่างเดียวนะ คือถ้าเกิดคุณไปประเทศญี่ปุ่นครับจะไม่ได้เห็นเวอร์ชันของ Echizenya วางขายที่ญี่ปุ่นนะครับจะเป็นอีกชื่อแบรนด์นึงนะครับชื่อ Calzoni นะครับผมซึ่งผลิตโดยบริษัทแม่เดียวกันคือ Animento นะครับ Animento เนี่ยผลิตกางเกงอย่างเดียวนะเป็นแบบ specialist ด้านกางเกงมายาวนานกว่า 70 ปีแล้วครับแน่นอนมาเป็นสไตล์ของประเทศญี่ปุ่นนะยกตัวอย่างเช่นเสื้อเชิ้ตครับอย่างคามาคุระเนี่ยก็ช่วงแรกผลิตแต่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่า maker shirt นะครับณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าคามาคุระจะผลิตอย่างอื่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นหนึ่งใน expert ด้านการผลิตเสื้อเชิ้ตในประเทศญี่ปุ่นนะฮะกางเกงเหมือนกันครับถ้าพูดถึงกางเกงในสไตล์นี้แบบ two pleat front Animento ถือเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับกางเกงมาอย่างยาวนานนะครับผลิตกางเกงแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยประมาณ 70 ปีแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโน้ตฮาวต่างๆมันมีความที่ลงลึกเป็นพิเศษเฉพาะตัวมากๆครับซึ่งแน่นอนพอพูดถึง Echizenya ครับหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นสิ่งที่ผมเคยพูดหรือเคยบอกไปในหลายๆคลิปก่อนนะครับก็คือตัวแจ็คเก็ตเองเนี่ยที่ผมตัดเป็น full suit เนี่ยแจ็คเก็ตอาจจะตัดกับเจ้าเจ้าหนึ่งนะครับแล้วก็กางเกงอ่ะจะเลือกตัดกับ Echizenya เป็นหลักนะครับแน่นอนว่า Echizenya รับ MTM MTO ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นกางเกงตัวหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้คลิปแรกๆเลยก็คือเลือกใช้ผ้าของ Fox Air เนี่ย Echizenya ก็สามารถเลือกเอาผ้าตัวนั้นๆมาผลิตได้นะครับแต่ว่าพอดีผ้านำเข้าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะแพงกว่าผ้าที่เขาผลิตเองเท่านั้นเองนะครับ Decorum เขาเลือกมาเป็นโมเดลปกติทั่วๆไปที่เราเห็นกันนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะอันนี้เป็น 2 จีบด้านหน้าแบบ reverse pleated นะครับแล้วก็ตัว side adjuster จะเป็นแบบธรรมดานะครับซึ่งผ้าส่วนใหญ่ที่เขาเลือกมาเนี่ยผมคิดว่ามันแบบใช้งานได้ง่ายแล้วนะยกตัวอย่างเช่นสีเทาอ่อนตัวนี้เป็น Three Ply ถือว่าใช้งานง่ายยับยากเป็น Traveler ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในกองทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่มีตัวหนึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษแต่ว่าเขายังไม่ได้ restock กำลังมาก็คือสีครีมของลินินครับตัวนั้นเป็นสีที่ผมใช้ได้หลากหลายมากๆหยิบมาใส่ได้บ่อยมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อย comfortable กับการเลือกใส่เป็นแบบสีครีมหรือสีอ่อนมากๆครับผมแนะนำเป็นสีแบบเทาเข้มแบบนี้ก็ได้ฮะเทาเข้มแบบนี้ก็เป็นสีที่สวยงามเช่นเดียวกันครับผมจับคู่กับแจ็คเก็ตสีน้ำเงินครับบอกเลยว่าดีมากๆนะฮะสาเหตุที่ Echizenya เป็นแบรนด์ที่ส่งออกอย่างเดียวเพราะว่าทรงต่างๆจะถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผู้บริโภคต่างประเทศนะครับทำให้ส่วนทรงต่างๆก็จะแตกต่างจากตัวที่ผลิตในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกำลังมองหากางเกงที่ ready to wear มากๆนึกอะไรไม่ออกต้องการกางเกงใส่สวยๆไปร่วมงานแต่งหรือว่าไปร่วมงานสำคัญต่างๆครับแล้วสามารถหยิบใส่ได้เลยอาจจะปรับแก้เล็กน้อยครับเช่นแก้เอวแก้สะโพกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปรับปลายขาเนี่ยจริงทาง Decorum ก็สามารถปรับให้ได้เลยภายในประมาณ 7 วันนะครับถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะฮะที่สำคัญมากๆเลยคือเร็วๆนี้จะมี Trunk Show ครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกผ้ากันเดี๋ยวครับไป The best way to อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Trunk Show และการเลือกผ้าครับผมว่าทุกครั้งมาปรึกษาลิมตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับ MTM ตัดแขนใดๆก็เขาคนนี้ก็จัดการได้นะครับซึ่งผมมาสอบถามอยู่บ่อยครั้งครับเกี่ยวกับผ้าของ Echizenya ใช่ไหมว่าแบบ
ใช่ครับ
ตัดได้ไหมทำยังไงดีเรื่องราคาเป็นยังไงอะไรครับเพราะว่าผมมีประมาณ 2-3 ตัวที่เลือกตัดแบบ split ก็คือแจ็คเก็ตตัวหนึ่งเป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งกางเกงเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งอะไรเงี้ยครับแบรนด์ที่ผมเลือกและชอบมากๆซึ่งลิมพอทราบอยู่แล้วเพราะใส่มาบ่อยมากๆก็คือแบรนด์นี้เนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
Echizenya นะครับจริงๆแล้วนอกเหนือจากที่วางตรงนู้นนะที่เป็น ready to wear Echizenya เรายังสามารถสั่งผ้าพิเศษได้นะครับอยู่ตามเล่มแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยยังนอกเหนือจากการทำ Trunk Show ด้วยนะเพราะว่า Trunk Show ก็จะมีผ้าให้เลือกเยอะกว่านี้แล้วก็โมเดลให้เลือกเยอะกว่านี้
ใช่ประมาณ7แบบโดยประมาณ มันก็จะมีแบบอื่นที่แบบว่า Decorum เคยเอาเข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามาทำเป็น MTO แต่ซึ่งเคยมีโมเดลเก่าเงี้ยแล้วอยากได้โมเดลเดิมก็เอามาทับได้ฮอลลีวูดก็ขาดได้เป็นกระดุม
ก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูผ้าที่หลากหลายขึ้นแล้วกันนะครับบางตัวแล้วกันที่ผมคิดว่าพี่ลิมน่าจะแนะนำได้ตัวหนึ่งที่ผมเคยสั่งผ่านพี่ลิมไปคือตัวนี้เป็น
ใช่
seersucker
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวผ้าแบบ seersucker จริงๆ ตรงนี้ก็ขอเข้ามาเป็นพิเศษด้วยความที่มีลูกค้าหลายท่านแบบว่าอยากได้ผ้า seersucker ไปใส่กับแบบชุดสบายๆแบบแรกคือมันไม่ต้องรีดเพราะด้วยผ้าเนี่ยมันเป็นวูผสม poly เพราะงั้นอ่ะมันก็เลยไม่ยับ
ใช่
แต่ว่ามันก็ได้ความแบบระบายอากาศแบบวูอยู่เนาะ
ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันยืดครับหมายถึงว่ามันใส่สบาย
ใช่ มันมี polyurethane ป่ะ
ยืดยืดเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดเราใส่เป็นแบบกางเกงขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยเอาไปถูรูถูกลางหน่อยอันเนี้ยไม่ค่อย
ก็ลุย
ลุยได้สบายๆครับไม่ได้อยู่ทรงขนาดผ้าวูที่แบบเป็น three ply ขนาดนั้นแต่ว่ามันยืดสบายแน่นอน
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องรีดบ่อย นั่นคือความขี้โกงของมัน
จริงขี้โกงมากผมเลือกตัดไปเป็นสีน้ำเงินดำสักอย่างอยู่แถวนี่ตัวนี้ผมเลือกตัดตัวนี้ไปครับเท่มากบอกเลยเพราะฉะนั้นลองมาดูได้ครับถ้าเกิดใครชื่นชอบเป็นลายทางแบบนี้ครับ
ใช่ ว่า ใช่ หรือว่าจริงๆอ่ะ
seersucker ก็เท่
ลินินที่ไม่ใช่แบบตัวผ้าทางร้านแล้วกัน เป็นลินินญี่ปุ่นอย่างเงี้ย บางคนแบบว่าทางร้านสีมันน้อยเกินไปก็จะมีแบบสีให้เลือกประมาณนี้
ที่ร้านมีประมาณ5สีเต็มที่นะ
ใช่ใช่แต่ว่าในนี้ก็จะมีอีกประมาณแบบเป็นแผง
เยอะมากครับ
ให้เลือกหรือว่าแบบบางคนบอกว่ามี corduroy ไหมจริงๆทางร้านก็มีนะครับ
นี่ คอร์ดูรอยก็มีนะอันนี้เป็นผ้าอังกฤษนะครับก็เท่ดี
ใช่ แล้วก็คิดในราคา MTO ราคาผ้า cotton แต่ว่าบางคนก็จะบอกว่ามีไหม cotton ที่ไม่ยืด เพราะของทางร้านจะเป็น cotton poly เนาะ cotton 95 poly 5% ก็จะมีนี่ cotton 100 ซึ่งจริงๆตัวเล่มเนี้ยก็ผ้าให้เลือกหลากสี อาจจะออกไปทางแบบใช้งานง่ายถ้าส่วนใหญ่พวกแบบตระกูลขาวเบจดำครีมเขียว จริงๆ cotton 100ที่ร้านมีประมาณแบบ 3-4 แบบนะ ไม่ใช่แบบมีแค่แบบยืดอย่างเดียว ยืดมากๆก็มี แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นแบบกลางๆ ไม่หนาจนเกินไปครับ
โอ้ย feel ดีออกแนวแบบ
นิ่มๆเป็น feeling chino แต่บางท่านก็จะแบบเอาไปทำเป็น
chino ที่เอามาตัด เป็นแบบ
Hollywood trouser เอาไปเป็นแบบกางเกงของเราธรรมดาแหละแต่เป็น loop belt
ตัวนี้เหมาะกับการตัดเป็น chino ที่เป็น pull forward pleat มาก
ใช่ เดี๋ยวจะมีให้ดูใน trunk show ครับ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่แบบว่าใครที่มาเคยไปที่ร้านก็อาจจะเห็นบ้างบางที
อันนี้เป็นเล่นยืนพื้นอยู่แล้ว
ใช่เล่มยืนพื้นของทางร้าน ซึ่งมันจะเปลี่ยนทุกปี อันนี้มันจะเป็นของตอนเล่มปี 23 ซึ่ง 23 เนี่ยมันจะข้ามมาถึงแบบประมาณถึง 24 เลย ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเปลี่ยน season เมื่อไหร่ เดี๋ยวพอปี 25 น่าต้องโดนเปลี่ยนแล้วเพราะเล่มหนึ่งมันจะยืนพื้นประมาณ 2 ปี
อย่างหนึ่งที่ทำให้Echizenya น่าสนใจก็คือว่าเขามีโรงงานที่ผลิตผ้าหรือว่าเขามีซัพพลายเออร์อยู่ในญี่ปุ่นเอง
ใช่มี sourcing ใช่เป็นของ ใช่ เพราะงั้นพวกผ้าบางทีเอ้ยเราเจอผ้าบูราคาแบบน่ารัก สมมุติตัดตัวหนึ่งแบบหมื่นต้น ซึ่งเป็นบูร้อยเอาจริงก็แทบจะหายากพอสมควร
จำได้ว่ามันมีบางตัวครับที่ผมเคยอยากตัดในเล่มนี้นะบางตัวนะในเล่มนี้ที่อยากตัดแล้วมันหมดเพราะว่ามันเป็น limited stock นะครับหมายความว่าถ้าเกิดมัน popular มากแล้วมันสต็อกไว้น้อยก็อาจจะหมด
หมด ใช่ อย่างเช่นผ้าบางคนที่ชอบถามหาอย่างมูแฮบางทีมันหมดแล้วมันก็หมดไปเลย
ใช่สีน้ำตาลน้ำเงิน ในนี้มีตัวเด็ดๆหลายตัวครับเช่นแบบลินินที่เป็นออกแนวคล้ายๆลินินเดนิม
เป็นลินินเดนิม มันจะมีลินินวูด้วยนะ นี่เป็นวูทอแบบเดนิมก็แปลกดี มีลูกค้าสั่งไปเหมือนกัน
จริงๆถ้าเกิดเราลองคิดถึงความเป็นเดนิมแล้วมาตัดเป็น trouser แบบนี้มันก็เท่ดีเนาะ
ขึ้นอยู่กับคนจะเอามา match ว่าจะ match ยังไง หลักๆก็อย่างที่บอกอะครับ มันแบบว่าเรื่องทรงก็ส่วนหนึ่ง แต่หลักๆคือเรื่องผ้า มันทรงเดิมได้ แต่ผ้าเราขอไม่ซ้ำกันก็พออะไร
อย่างน้อยสีเปลี่ยน texture เปลี่ยน
ใช่
อะไรใดๆ
มันก็เอาไป match กับอย่างอื่นได้กางเกงแค่10ตัวเงี้ย มันก็แต่งชุดได้เป็นร้อยชุดแล้ว
และอาจจะต้องลองดูครับว่าตัวเองชอบผ้าแนวไหนอย่างผมอะชอบลินินของทางร้านนะก็จะเป็นแนวFrench linen หน่อยนะครับจะมีความหนานิดนึงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพอดีสีมันน้อยครับก็ใครที่ชอบสีเยอะก็มาทางนี้ครับ
ทางนี้เป็นผ้าลินินญี่ปุ่น มันก็จะมีความโปร่งกว่า
ทั้งหมดนี้ยังไม่จบใช่ไหมเพราะว่า
ยังไม่จบมีอีกเยอะ
เนื่องจากว่า Trunk Show ที่จะเกิดขึ้นคือ 25 26 27
28
4 วันสิ่งที่เขาเตรียมมามีอะไรบ้างพี่ลิม
ก็จะมีโมเดล 7 ตัว เป็นโมเดลของทาง Decorum บางส่วนเอามาให้ดูว่าแบบเรามีโมเดลให้มากกว่าที่เห็น เพราะว่าบางท่านก็จะแบบมี single pleat ไหม มี flat front ไหม หรือว่าแบบมีเป็น forward pleat หรือเปล่า
แน่นอนว่าต้องมีตัวนี้แน่ๆอยู่แล้วอันนี้เป็น
ใช่
classic model ใช่ไหม
ก็จะเป็น two pleat เป็น reverse side adjuster ก็จะเป็นตัวมาตรฐานของทางร้าน
แล้วก็มีแบบเดียวกันอีกแบบหนึ่งคือเป็น pistol ก็คือเลื่อนลงมากลายเป็นลูกปืน
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็จะกลายเป็น loop และ loop belt loop belt ก็จะมีแบบ single pleat
แล้วก็จะมีเป็นซิงเกิลเกอร์ไข่ใช่
แล้วก็มี two forward pleat อย่างที่บอกไป
ใช่บางคนชอบสาย belt หลังก็มี
ก็มีเหมือนกันนอกจากนั้นที่เขาโชว์อีกที่ลิมบอกก็คือคุณสามารถเอาโมเดลเก่าที่วางขายที่คลัมมาด้วยได้
ใช่ มาด้วยได้
อย่าง Hollywood Trouser
Hollywood Trouser หรือว่าเป็น button เกอร์ขา
กุลขาที่นี่น่ารักดีครับเพราะเป็นกุลขาหล่อข้างเดียวเพราะบางทีแบบพอเป็นกุลขา2อันแล้วแบบ
ใช่ ลำบากชีวิตนิดนึง
ปวดเข้าห้องน้ำแล้วมันเหนื่อยนิดนึงนะแต่ว่าที่นี่น่ารักดีครับราคาเป็นไงบ้างครับพี่ลิม
ใช่ จริงๆก็ไม่ได้ห่างมากนะ ก็จะเริ่มต้นวูเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 14,000 อาจจะแพงกว่าตัวที่เป็น MTO หน้าร้านนิดนึง เพราะว่าผ้าเขาคุณภาพกว่าใช่
ก็เขาจะหอบผ้ามาให้ดูเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มาลองดูกันครับกับ
ใช่ครับ
Trunk Show ที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่วัน
ประมาณศุกร์นี้แล้วครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ 4วันนะครับช่วงนี้ก็จะมี
ใช่
Trunk Show ค่อนข้างเกิดขึ้นถี่นิดนึงนะครับก็อยากให้มาแวะเวียนดูก่อนโอเคมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหม
ใครที่แบบว่ายังไม่มั่นใจเรื่องในของการสวมใส่อะไรเงี้ยก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษากับทางทีม Decorum ได้ทั้ง3สาขาเลยอารีเอ็มโพเรียมครับแล้วก็เกสร
เพราะความจริงแล้วเราสามารถปรับ
นะครับ
price ได้ด้วย
ปรับได้ด้วยใช่หรือแบบว่ายังไม่มั่นใจหรือว่าแบบอยากจะลองตัดแต่ไม่สะดวกมาในงานเงี้ยก็มาปรึกษากับทางทีมได้ก่
ผมรู้แค่ว่าความเจ๋งของ Animento ที่ผลิต Echizenya มาก็คือเขามีเครื่องเครื่องหนึ่งครับ ที่เชื่อว่าห้องเสื้อปกติทั่วๆไปอาจจะไม่มี เพราะอาจจะต้องใช้มือในการรีดคือการรีดเข้าช่วงสะโพก
ใช่ อืม
ซึ่งโอเคเราอาจจะหาเทคนิคนี้ได้จากห้องเสื้อระดับ bespoke นะครับ อย่าง RCC เขาทำให้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นโรงงานที่ผลิต
ใช่
ready to wear นอกจากตัดตาม pattern แล้วเนี่ยเขายังช่วยรีดให้เข้าสะโพกได้สวย
ใช่ให้มันเป็น S curve ใช่
ซึ่งมันยากหายากมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่เริ่มต้นในร้านคือ 9,000 กว่าบาท อันนี้คือ ready to wear ถือว่าคุ้มค่าสำหรับใครก็ตามที่มองหา
ใช่ครับ
ready to wear อยู่นะครับ ใครว่างก็มาครับที่ Penthouse ที่เดียวใช่ไหมทางโชว์
ที่เดียวที่เดียว
ขอบคุณมากครับพี่ลิน ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้ตัวไหนไปมาบอกด้วยนะฮะ
อย่าลืมแชร์ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สำหรับพี่บอลนะครับ Echizenya นี่เป็นแบรนด์กางเกงที่พี่บอลว่าแบบคุณภาพ fitting ทุกอย่างแบบคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายสำคัญที่สุดคือแบบการทิ้งตัวการ fitting ของมันเนี่ย ซึ่งพี่บอลรู้สึกว่าตัว Echizenya เนี่ยมันแบบเท่าที่พี่บอลขายลูกค้ามาหรือทำ MTM ที่ผ่านมาโดยที่แบบทีมเราเองนะทำมาไม่เคยแบบมีปัญหาเลย คือแบบตัวเหมือนตัว base pattern เขาเนี่ยมันแทบจะแบบเข้ากับรูปร่างแบบลูกค้าคนไทยอยู่แล้วด้วยอะไรสำหรับลูกค้า Echizenya อยู่แล้วก็คงแบบมีคอลเลกชันที่ร้านนำทำเข้ามาเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ที่ผ่านมาทางร้านก็จะเป็นพวก double pleat ปกติใช่ไหมครับแล้วก็เป็น size adjust แต่ว่าคราวนี้มันมีแบบ option ให้เลือกได้เยอะมาก ซึ่งสำคัญก็คือแบบกระแสตอบรับแบบเดี๋ยวนี้แบบคนต้องการกางเกงที่แบบมีหูกางเกงมากขึ้นด้วย คือในงานก็สามารถสั่งได้อะไรเงี้ยจะมี pleat ก็ได้ไม่มี pleat ก็ได้ ซึ่งผมว่าแบบมันเลยเป็นแบบอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับแบบลูกค้า
มีโมเดลที่เฝ้ารอไหมพี่ ที่เขา Trunk Show มาน่าจะตัด
พี่ว่าอาจจะเป็น forward pleat นะก็คือตัวพี่วอนก็เป็น cotton อะไรเงี้ยเป็น
อ๋อ คล้ายๆชิโน่หน่อย
chino เป็น forward อะไรเงี้ยพี่วอนตัดก็น่าตัดเป็นตัวนั้นอะไรเงี้ย
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับพี่บอล
ครับ